พอได้เป็น
หลวงพ่อชอุ่มแห่งวัดตะเคียนเลื่อน
ไม่กี่วันก็ หลวงพ่อเจ้าคณะหนเหนือเออเออให้หนเหนือ
อายุ 94 นำถุงเท้า
เอาไอ้ภาคห้า
มาถวาย
ไอ้มาขึ้นอยู่กับที่นี่
มืด
เอาให้ไปอบรมพร้อมกันไปที่วัดทองนพคุณ ไปอบรมอยู่สามเดือน
คนชวน
ไปอบรมอยู่สามเดือนพอกลับมาเราก็มาปรับปรุงของเรา ก็ปรับปรุงในเฉพาะในตำบลเรา วัดก็มีอยู่แปดวัดด้วยกันเออก็เราเราก็มาอบรมไปนะพออบรมเราเสร็จแล้วเอ่อสองตำบลนี่
อายุ 94 ปี
เอ่อตะวันออกกับตะวันตก
วัดวัดตะเคียนเลื่อนวัดตะเคียนเลื่อนนี่อายุเท่าไหร่คะร้อยได้
เขาจะมาพิธีกัน ก็
น่าจะร้อยกว่าครับ
เลย
ร้อยกว่า
พอ
อาจจะกว่า เพราะ
เนาะ
อบรมพออบรมแล้วแล้วเจ้าอำเภอเอาเลย
ว่าที่ถ้าเราประวัติมันมีแค่หลวงปู่ภูองค์เดียวองค์ก่อนหน้าไม่รู้
บอกว่าให้เอาทั้งอำเภอโอ้โห
อืม
เพราะเมื่อก่อนมันไม่ได้ชื่อตะเคียนเลื่อน
ทีนี้เรา เราก็ต้องเอาเอาเลย
แต่ก่อนชื่ออะไรนะ
เมื่อก่อนชื่อว่าท่าศิลาราช
อ๋อแต่ก่อนชื่อวัดท่าศิลาราชปัจจุบันนี้คือวัดตะเคียนเลื่อน
พอตอนนั้นมัน เขาไม่ถึงว่าจะพอภาค
มันมี
เข้ามาภาคสี่เข้ามา
ร้อยกว่าปี ร้อยกว่าปี
น่าจะร้อยกว่า
จะดังแต่ต้นตะเคียนใช่ไหมพี่
มาถึงปรับปรุงใหม่เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง
ต้นตะเคียนใช่ไหม
ต้นตะเคียนจริงๆมันมาจากตะเคียนต้นอยู่วัดตะเคียนเลื่อนก็มันมาจากวัดตะเคียนเลื่อนเขาเลื่อนมาจากเขา
เปลี่ยนแปลง เนี่ยอาตมาก็เลยเรา
อ๋
หนี
ก็มาได้
หนี
อ
พอดีเขาส่งให้
การโค่นมามันเป็น
อืม
เรา
ช่องเขาลงมา
ไปอบรม
ใช่ไหมคะ
อยู่วัดทองนพคุณด้วย
มาถวาย มาถวายอาหารมาเขาเรียกอย่างนี้มาถวายภัตตาหารเช้าเนาะ
พอ ไอ้ ไอ้
ครับใช่ครับวัดทหาร
มาถวายภัตตาหารเช้า
ไอ้สงกรานต์ <laughs> สงกรานต์ก็ไอ้จุดพอจุดแล้วเราต้องกลับ
พี่ มีขนมหวานด้วย
เขาก็ก็เลยเลิกพอออก
ท่านฉันไหม
ไอ้ฉันนะท่านกฉันนะครับเบาหวานนะครับไม่ได้อยากให้ฉัน
มาแล้วต่อจากนั้นไปเราก็เลยต้อง ต้องไป
อ๋อ
ไปช่วยเขาไป
จริงๆอ่าโอ
นี่ก็มีของอยู่แล้ว
เพราะ
ขอ
เค
เราได้ไป
เพราะว่าจริงๆ
อบรม
พวก
เกี่ยวกับเรื่องการทำบัญชีของวัด
พวกขนมพวกเนี้ยมันยิ่งทำให้เป็นน้ำตาล
ครับทุกอย่าง
นี่
ใช่แต่ว่าขนมขนม
พอ
ขนมข้าวโพด
ได้แล้วเราอาจจะมา เพราะว่าไอ้สวรรค์ออกกับสวรรค์ตกนี่มีเจ้าวาด
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
มีเจ้าคณะตำบลอายุมากทั้งนั้น
ขอให้ทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วอย่าเลื่อนผ่านนะคะ
เรา เราก็หนุ่มกว่าเขาหน่อย
อนุโมทนาสาธุ พระอาจารย์เนาะ
นายกมันมันก็เลย
เรียกพระอาจารย์
โดนถูกนั่นไปของเขาที่เรา
ท่านเป็นเจ้าคณะ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรเป็นเป็นพระราชมงคลเฉย
ก็เลยต้องไปพัฒนา
เป็นพระราช
เอา
เพราะคือ
มงคล
พัฒนา
เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชมงคล
มาแปดปี
เพื่อนจุลศักดิ์เป็นพระราช
พอแปดปี
ครับ
มงคลบุญบารมีที่ใครที่เห็นคลิปนี้
หลวงพ่อภาคสี่มรณภาพ
พระอาจารย์จะอุ้มเนาะ
หลวงพ่อชะอุ่ม
ผล
หลวงพ่อชะ
หลวงปู่ชะอุ่มเขาเรียกกันหลวงพ่อ
มันมาภาพแล้วก็
หลวงปู่ชะอุ้มหลวงปู่ชะ
หลวงปู่
ก็เลยทีนี้ก็เปลี่ยนแปลงกัน
อุ้มนะคะอายุท่าน 94ปี อนุนาถวาบุญทุกคนนะคะสา
เอาก็เลยเอาเฉุ
ธ
พาะใน.